โอเคก็มาเล่นกันต่อเลยนะ ให้จบนะตำต่อยาวๆนะผม เฮ้ยเกมนี้อย่าลืมให้5ดาวกันด้วยเนาะ5ดาวนะ เสร็จแล้วเอา เพิ่งเสร็จเอง แต่ว่าวัน25เพชรใช่ฮะ ก็เหมือนเดิมนะในแผนที่ผมจะไม่ตามหา ในแผนที่ก็จะไม่ตามหาเนาะโอเคมันต้องสร้างตัวเรือสำหรับเรือใบเนาะ ก็ใช่นะที่ทุกคนคุ้นเคย ถ้าขอนะที่ยังไม่สร้างไม่เสร็จเนาะ เราจะมาสร้างให้เราจะมาสร้างมันให้เสร็จกันนะ โอเคเด็ด ครบแล้วใช่ไหม ใช่ตรงนี้ครบแล้วเนาะ เชือกร้อยเทียมทาน5ในเกมมีอายุ9อัน เพิ่งได้เพชรมาใหม่ๆไม่มีทางเสียมันเป็นอันขาด เพิ่งได้มาใหม่ๆใช้ไว้ยามเหตุฉุกเฉินดีกว่า ยามเหตุหาของยาก <laughs> ได้9อันเนาะต้องใช้อีก9อันต้องเก็บอีก9อัน ด้วยคัน8ต้องเอาอีก8อัน7 6 5 โอ้โห บานเลย 4 3 2 เนาะ เนี่ย อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้ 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 ผมสมบัติตรงนี้ โอเค หาเจอสักที อยู่ในถ้ำแมงมุมนี่เอง หาตั้งนานว่าอยู่ไหน โอ้ อยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย ข้างบนทางนี้คือทางไปไหน มีทางที่เรายังไม่ได้ไปเยอะมากเลยฮะ ทางตัน มืดแล้ว ค้างด้วย โอ้ What you know what the fuck What you know about right down the beat like ไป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  หยุดเลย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 โอเค กลับได้แล้ว ที่มึงเอาอันที่จะเอาซะแบบนี้ ประสาทแต่ประสาทโห กูว่านะสีฟ้าแพ้ <laughs> ก็มัน เย่ดิเด็ก นี่หนังกลับ ราชรุม เชือกไร้เทียมทานเต็มหรือยัง อยู่ในโซนเต็มเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ในโซนเต็ม โซนเต็มมีเชือกไร้เทียมทานไหม มันถึงไม่ใช่เชือกไร้เทียมทานเชือกทนทานนะคะเนี่ยยังไม่เต็มอีก What you know what the fuck เอเดคอน อ้าวกาว กาวสี่ เอาไปเก็บน้ำ จุดน้ำ ยาฮู ค้อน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  ค้อน อุปกรณ์สำหรับสร้างไอเทมใหม่ก็นี่ไง ได้ไอเทมใหม่ในตัวเรือ ตัว เรือ ตะปู5ชื่อไอเทมทาน10โอ้จะเป็นลมตาย ก็ไปเป็นลมแป๊บนึง โอ้ยตรงไหน กลางปะ ตรงนี้ เอามาเอาไปสร้างครกเดี๋ยว โอ้กว่าจะได้มาแต่ละต้น รอกันหนักมาก ไม่อยากทำเลย แต่ก็ต้องทำ เชือกต้นตาลทั้งหมด10เนาะ มันเป็นเชือกต้นตาลนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ my god อย่างเยอะอะ โอ้โห ต่อวัน30เก็บตะวันกันตายเลย อุ้ย เอ้ย โอ้ แบบ เมื่อกี้ตัว โทรศัพท์มันปรับเสียงอะไรปรับแสงไม่ใช่เสียงแสง ปรับแสงนี่มัน จ้าขึ้นเนี่ยแสบตาเอาค้าง เอาโอเค ดูได้หรอ กว่ามันจะได้ ไฟ ไม่ได้เข้าอะไรไป นี่คือเบิกเข้าอะไรไป ชิบหายเลยไม่รู้ครับเปิดคราบอะไรไป อ๋อใช่แล้วคราบไฟไปเมื่อกี้ แล้วเอามาคราบมาอันนี้มันละอีกล่ะ ก็ตกใจอยู่ว่าเราคราบอะไรแล้วเสียไป คราบไปที่เราไม่ได้ตั้งไม่ได้ ตั้งเอาไว้เลยว่า จะคราบ What the hell? ต้องใช้อาหารที่แรงกล้ากว่าแน่ จะได้ซากปลาฉลามอยู่แล้วเหรอถ้าเราฆ่าตัวนั้น ซากปลาฉลามมีกี่ตัววะ ถ้าได้ซากปลาฉลามก็ต้องบวกกับมีด กูได้ยีสมบัติ2อันว่ะ ช่วยกูด้วยกูได้ยีสมบัติทั้งหมด2อัน เฮ้ย ไอ้นี่นะ อีกอันหนึ่ง ลองประกาศแป๊บนึง ประกาศเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่นจุดล่วงหน้าก่อน ตัวนี้เก็บกาม รอพวกข้าวพวกนี้โตก่อน โตไวๆโตไวๆ2 1 2 2 2 4 เรา 4 8 2 5 4 2 6 2 7 4 2 8 16 2 9 2 10 20 นะ2 10 20 2 11 2 2 4มาอยู่7 ครับไม้กันนานนี่มากกว่า12อันอีก แต่ปัญหาคือตรงเลื่อยเนี่ย เลื่อยมันต้องใช้กัก เลื่อยมันต้องใช้บักกาว ครับได้ทั้งหมด8อัน ดีละ ปรับเองละ ปรับตัวหน้าเลยด้วย ทั้งหมด10ปิกาจู ครับ อุ้ย ไม่แต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้มันดึกมากแล้ว ไว้เจอกันตอนตี 5 พรุ่งนี้นะ อ้าว เผลอใช้อีกละ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็อยากจะใช้พอดีนะ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว อุ้ย